สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ NICE NEW นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการอัปเดต Windows สิบเอ็ด กันครับ วิธีง่ายๆนะครับ พิมพ์เข้าไปว่า Windows สิบเอ็ด ดาวน์โหลดฮะ อยู่เว็บที่สองนะครับท่านผู้ชมนี่อยู่เว็บที่สองนะตรงนี้ กดเข้าไป เนี่ยครับข้างหน้านะครับก็จะมีทั้งหมดสามตัวเลือกนะฮะ อันแรกเนี่ยจะเป็นกดแล้วจะอัปเดตเลยนะครับ อันที่สองนี่ผมไม่แน่ใจนะว่าคืออะไรนะ น่าจะเป็นล้างเครื่องหรือเปล่า เพราะมันบอกว่าใหม่ทั้งหมดบน พี ซี นะครับ นะ อันนี้อาจจะเป็นลบล้างทั้งเครื่องเลยแล้วลงเป็น Windows สิบเอ็ด ใหม่ ส่วนอันที่สามนะครับจะเป็นเวอร์ชัน ไอ เอส โอ นะครับ ก็คือสามารถติดตั้งลงบนแฟลชไดรฟ์แล้วก็สามารถไปเสียบ อัปเกรด แต่ละเครื่องได้นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปโหลด Windows นะครับ ให้เราเข้ามาดูตรงนี้ก่อนนะฮะ การปรับปรุงความปลอดภัยนะตรงนี้ แล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้ฮะว่า พี ซี ของคุณเนี่ยสามารถอัปเดต Windows สิบเอ็ด ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดได้เนี่ยมันจะขึ้นติ๊กถูกนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้นี่ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะขึ้นเป็นอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาวิธีแรกนะครับ วิธีการ ดาวน์โหลด อ่า วิธีการติดตั้งโดยบนเครื่องเลยนะครับ ก็เหมือน ก็คือเหมือนการอัปเกรดนั่นเองนะครับ เนี่ยแล้วกดเปิดไปฮะ กดใช่ไปนะครับ นี่ฮะ พอติดตั้งมาแล้วนะครับ พอกดเปิดมาแล้วก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ แล้วกดยอมรับและติดตั้งนะครับ แล้วก็รอโหลดจนเสร็จสิ้นนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม พอไปถึงแล้วมันก็จะบอกว่า พี ซี จำเป็นต้อง restart เพื่อติดตั้ง Windows สิบเอ็ด นะครับ แล้วกดคำว่า restart ตอนนี้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องมันก็จะ restart เองอัตโนมัตินะครับ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อัปเดตเสร็จแล้วนะครับ เป็น Windows สิบเอ็ด เรียบร้อยนะครับ นี่ ลักษณะหน้าตา Windows สิบเอ็ด ก็จะมีปุ่ม อ่า ปุ่ม Home นะครับ อยู่ตรงกลางเครื่อง หรือว่าหน้าตาโปรแกรมเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางเครื่องเลยนะครับ สังเกตดู นี่ครับ นี่ก็คือเป็น Windows สิบเอ็ด แบบเต็มตัวแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของ Windows สิบเอ็ด นะครับ ที่อัปเดตมาแล้วนะครับ ก็ข้างล่างนี่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น ยู ไอ แบบนี้เลยนะครับ ตั้งค่าดูฮะ เนี่ยตั้งค่า ตัวเครื่องนะครับ ถ้าเกิดเราถูกตั้งค่าเป็นภาษาไทยก่อนหน้านี้นะครับ ระบบก็จะเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ เอาง่ายๆว่าเราตั้งภาษาอะไรมานะครับ ตอน Windows สิบ Windows สิบเอ็ด ก็จะเป็นภาษานั้นมาด้วยนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น Windows สิบเอ็ด แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องลบโปรแกรมเก่าๆของเราออกนะครับ ก็คือใช้ได้ต่อเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามีโปรแกรมอะไรบั๊กหรือเปล่านะครับ เช่นตัดต่อ เดี๋ยวเราผมลองเข้าดูว่าโปรแกรม Sony Vegas จะบั๊กหรือเปล่านะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองดูว่าโปรแกรมจะสามารถเล่นได้เรื่อยๆหรือเปล่านะครับสำหรับโปรแกรมตัดต่อนะครับ แล้วนะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะไม่มี part ที่สามแล้วนะครับ สุดท้ายก็ต้องมีนะครับ ก็ติดตามแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึง
ขนาด เอ่อ เท่าการ์ดจอนะครับ ก็ประมาณชุดน้ำนะครับก็
ก็ลื่นๆนะครับไม่มีปัญหานะครับสำหรับ Windows สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ อาจจะมีหน่วงๆนิดนึงตรงหน้า ยู ไอ นะครับ ส่วนตรงหน้าโปรแกรม โอ บี เอส นะครับ ผมเคยใช้เป็นตัวทดลองอยู่นะ ก็ยังมีความกระตุกอยู่เหมือนเดิมสำหรับตรงแถบเสียงนะครับ ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะแก้ได้ยังไงนะ ก็หวังว่าอนาคตจะแก้แล้วกันนะครับสำหรับตัว โอ บี เอส น่ะหน้าต่างตรงนี้จะแหลกๆกระตุกกระตุกนะครับ นี่ที่เจอปัญหาณตอนนั้น และตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับนะสำหรับหน้า โอ บี เอส แล้วก็โปรแกรมกล้องนะครับ iRin นะครับ เข้าไม่ได้นะครับ ตอนนั้นโปรแกรมกล้อง iRin เข้าไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่ชัวร์ว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กไม่มี <laughs> ไม่ได้ใช้โปรแกรมนั้นนะครับ ส่วนบั๊กต่างๆก็มีแค่บั๊กแค่นั้นที่ผมเจอนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ปกติหมดทุกอย่างนะครับ นี่นี่ครับ แล้วก็มีปุ่ม refresh มาให้นะครับ หลังจากที่เป็น Windows ตัวทดลองเนี่ย รอบก่อนไม่มีปุ่ม refresh แล้วคนรู้สึกแบบว่ามันไม่ได้ feel นะครับ ก็เลยเรียกร้องให้มีปุ่ม refresh กลับมานะครับ ก็ทำให้เลยปุ่ม refresh เนี่ยกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มียังมี Open Windows Terminal อยู่นะครับ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ก็จะสามารถ sync กับโทรศัพท์ของเราได้นะครับ นี่ บอกหมดเลยนะครับ ตอนนั้นผมเคย sync ไว้แล้วนะครับ รูปภาพก็ รูปภาพก็สามารถ sync ได้นะครับสำหรับโปรแกรมตัวนี้นะ แล้วก็สามารถ โอ้โห สามารถกดโทรได้ด้วยนะครับถ้าเกิดเรา sync ในโทรศัพท์ สามารถโทรผ่านคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ ครับสำหรับคนที่ถามว่าเรื่องอตัวโปรแกรม เอ พี เค ที่สามารถติดตั้งบนคอมพิวเตอร์เนี่ยได้ยังตอนนี้ทำได้ยังนะครับ ก็ขอตอบว่าตอนนี้เหมือนจะยังทำไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะทำได้กันตอนไหนนะครับ ส่วนเรื่องบั๊กต่างๆเนี่ยผมยังเห็นว่ามันไม่ค่อยมีอาจจะไม่เจอเลยก็ได้นะครับสำหรับการเล่นเกมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างก็การเล่นเกมเนี่ยเฟรมก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เท่าเดิมนะครับ เท่าที่ทดสอบกันเมื่อคลิปก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยสามารถไปดูได้นะครับ เฟรมเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ ไม่ลดไม่เพิ่มเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัดคลิปจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ goodbye see you again next time ครับ บ๊ายบายครับ